นี้เราจะมีการติดตั้งตัว digital door lock กับประตูบานเปลือยนะครับ เป็นกระจกเปลือยเลยแบบนี้เลยนะครับซึ่งเป็นรุ่นนี้นะครับ จะใช้กับบานประตูที่เป็นประตูกระจกเปลือยนะครับ จะมีความยากอยู่นิดนึงนะครับ ซึ่ง gap ของประตูเนี่ยค่อนข้างแคบนะครับ เราจะต้องให้ช่างนะครับทำการขยับประตูออกมาก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับช่างเขาจะทำการปรับ การติดตั้งประตูบานเปลือยนะครับ จะต้องใช้ช่างที่มีความเข้าใจเรื่องของการติดตั้งประตูเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นกระจก temper glass นะครับ ซึ่งมีโอกาสแบบถ้าโดนจังหวะที่ไม่ดีเนี่ยมีโอกาสแตกได้สูงมากนะครับ แตกละเอียดออกมาเป็นเมกะโพดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่างเขากำลังทำการปรับระยะประตูนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมจะขึ้นให้ดูว่าระยะประตูตรงกลางตอนแรกนะครับ gap มันจะอยู่ที่ประมาณสัก3มิลนะครับ ถ้าเราต้องการติดตั้งรุ่นแบบที่ติดกระจกเปลือยนะครับ จะต้องมี gap ประมาณสัก5มิลถึง6มิลเป็นอย่างน้อยนะครับ เราก็จะมาติดตั้งตัว digital door lock กับบานประตูนะครับ ลองดู อีกนิดนึงอีกนิดนึง ลูกค้าคนไหนที่มีความสนใจอยากติดตั้งประตู digital door lock นะครับกับบานประตูหน้าออฟฟิศสำนักงานตัวเองนะครับที่เป็นกระจกบานเปลือยนะครับสามารถติดต่อมาทางช่อง inbox หรือโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับและเราจะเอาตัวอย่างจริงๆนะครับไปให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับว่าติดตั้งออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ24 Lock ครับ